ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นัทอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ก็ฟ้าคันนี้แหละทำไม ticket หนูออกไม่ได้อะอันนี้มันเป็นหมู่บ้านอะไรไม่รู้นี่ หนูอยู่ตรงนี้แล้ว park มันอยู่แถวๆนี้แล้วหนูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ไหนวะเนี่ยกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
Parc de Sceaux.
Bonjour สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ มีนัทที่ปารีสค่ะ ทางช่อง YouTube Channel นะคะ ช่องที่จะทำให้ท่านผู้ชมมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ และก็สนุกเพลิดเพลินไปกับนัทที่นี่ค่ะ มีนัทที่ปารีสค่ะ แล้ววันนี้นะคะท่านผู้ชม นัทก็พาท่านผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะ และนี่คือเป้าหมายของเรานะคะท่านผู้ชม นัทได้เดินทางมาถึงที่ Parc de Sceaux แล้วนะคะ สถานที่ที่นัทจะมาชม ของสวยๆงามๆแต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมตามนัทมาเลยนะคะ
La Croix de Berny.
ถึงแล้วค่ะ สถานีนี้เลยนะคะ La Croix de Berny นะคะ นี่แต่ว่านัทจะมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามนัทมาเลยนะคะ และนี่ก็เป็นสถานี RER B นะคะ ท่านผู้ชมสามารถดูสัญลักษณ์แบบนี้ได้นะคะ ถ้าจะเดินทางมาที่นี่ เมื่อท่านผู้ชมเดินออกมานอกสถานีแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายออกมานะคะ เลี้ยวซ้ายออกมาแล้วเดินมาตามทางเรื่อยๆนะคะ พอท่านผู้ชมเดินมาถึงตรงแยกไฟแดงตรงนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมเดินข้ามทางม้าลายไป ฝั่งตรงข้ามนะคะ พอท่านผู้ชมเดินมาข้ามฝั่งมาแล้วนะคะ ให้สังเกตป้าย ที่บอกทางนะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินไปตามทาง ลอดใต้สะพาน นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดินไปตามทาง แบบนี้นะคะ แล้วท่านผู้ชมก็จะเจอรั้ว พาร์คแห่งนี้นะคะ นี่ด้านหน้าที่เป็นกำแพง ตรงนี้แหละค่ะที่นัทจะพาท่านผู้ชมมา เดี๋ยวนะคะ โอเคเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเดินไปยังด้านหน้า ท่านผู้ชมเห็นกำแพงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็คือสามารถ รู้ได้เลยว่าเราเลี้ยวซ้ายนะคะ หรือเลี้ยวขวาก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่คือเลี้ยวขวาก็จะมีทางเข้าเหมือนกัน นะคะ แต่ว่านัท มาเซอร์เวย์ทางให้แล้วก็คือเลี้ยวซ้ายค่ะ นะคะ แล้วก็ข้ามทางม้าลาย อ๋อ อันนี้เขาจะทำทางนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาแล้วเราก็เลี้ยวขวา นะคะ เลี้ยวขวา อันนี้ก็คือจะเป็นกำแพง ของสวนสาธารณะที่นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตนะคะ ซ้ายมือจะมีซุ้มนะคะ จะมีซุ้มที่สำหรับขายเครื่องดื่ม ขายอาหารนะคะ นี่ สังเกตนะคะ ซ้ายมือจะมีซุ้ม แล้วก็มีม้าหมุนเด็กเล่น แบบนี้นะคะ นี่ ให้สังเกตนะคะ พอเจอปุ๊บนะคะ ให้เลี้ยวขวาทันที ไม่เดินตรงไปนะคะ ให้เลี้ยวขวาเลย นี่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นม้าหมุนเด็กเล่นนะคะ และนี่ก็จะเป็นซุ้มที่ขายเครื่องดื่ม นะคะ ท่านผู้ชมเดินมาถึงตรงจุดนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชม เลี้ยวขวาเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปยัง สวนดอกซากุระนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ซุ้มแบบนี้นะคะ เราก็เจอทางนี้เลี้ยวขวาเลยค่ะ เลี้ยวขวานะคะ ท่านผู้ชมก็จะเจอ อ่างน้ำ ซึ่งมีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ จะมีอ่างน้ำแบบนี้ขนาดใหญ่ นะคะ ให้ท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายนะคะ ให้ท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายวนซ้ายไปเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วเดินตรงไปเรื่อยๆท่านผู้ชมจะเจอสวนซากุระ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาครั้งแรกและไม่เคยมานะคะ คือ อยากให้ชมคลิปวิดีโอนี้ให้จนจบเลยนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมก็จะทราบว่า ถ้าสมมุติว่ามีเวลาไม่พอนะคะ มีเวลาจำกัดและอยากจะเดินไปที่สวนซากุระเลยนะคะ ก็ให้ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้ทราบว่าให้เข้าทางประตูไหนนะคะ เดินไปทางไหน และท่านผู้ชมก็จะไปเจอสวนซากุระได้เร็วนะคะ เพราะว่า park ที่นี่เป็น park ที่ใหญ่มากๆ กว้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่านัดมาครั้งแรกก็ ใช้เวลาเกือบทั้งวันที่กว่าจะเจอนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนเช้า ก็ยังไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่ นะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย ท่านผู้ชมคะ ก่อนที่เราจะไป ดูความสวยงามของดอกซากุระนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาท่านผู้ชมมาดู เลี้ยวซ้ายนะคะ จะมี สวนดอกไม้เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย ช่วงนี้ไม่มีคนเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนใดนะคะ ที่อยากจะ มาชมสวนดอกไม้สวยๆนะคะ ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมมาแต่เช้านะคะ จะสังเกตได้เลยว่าจะไม่มีผู้คนเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พอท่านผู้ชมนะคะเดินออกมาจากสวน ดอกไม้ซากุระสีขาวเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็เดินไปตามถนนปกติค่ะ ที่ท่านผู้ชมเดินมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วเดินตรงไปนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเจอสวนซากุระเลยค่ะ นี่ ใกล้ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ เห็นไกลๆไหมคะ เห็นดอกสีชมพูไกลๆไหมเอ่ย ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นัดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซากุระเต็มเลย และนี่เราก็ได้มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม สวนซากุระค่ะ นี่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่เป็น ประเทศฝรั่งเศสค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ สวยไหมคะ ที่นี่นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะของ park หรือว่าสวนสาธารณะที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีชื่อว่า Parc de Sceaux นะคะ ซึ่ง park ที่นี่นะคะก็จะอยู่นอกตัวปารีสนอกเมืองนะคะ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะท่านผู้ชม สวยไหมล่ะคะ ที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ชาวฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าคนเอเชียเนี่ย เดินทางนะคะมา ออกกำลังกายนะคะ มาปิกนิก มาทานอาหารนะคะ แล้วก็ มาถ่ายรูป Pre-wedding หรือว่ารูปแต่งงานนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ สถานที่ตรงนี้ในการ ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนั่นเองนะคะ ส่วน ช่วงสายๆช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีชาวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ คนไทยที่นี่นะคะ ก็จะมารับประทานอาหารมาปิกนิกกันที่นี่นะคะ ก็จะมาเป็นสถานที่นัดแนะได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคนใดนะคะ เดินทางมาเที่ยวที่ปารีสนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะคะ ก็จะเป็นช่วง ปลายเดือนมีนานะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ก็ให้รีบมานิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกไม่นานดอกเขาก็จะร่วงแล้วก็โรยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างล่ะคะ เราไม่ต้องไปถึงประเทศญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ เรามาแค่ที่นี่นะคะ ก็เหมือนเราได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ เรามาชมดอกซากุระสวยๆที่นี่กันได้เลยนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ และที่นี่นะคะท่านผู้ชมก็จะมีชุมชนนะคะ ของคนประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะมา จัดเทศกาลฮานามินะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือช่วงโควิดนะคะ ก็ไม่ได้มีงานอะไรเลยนะคะ ก็เราก็จะไม่ได้เห็นกัน แต่ก่อนหน้านี้นะคะ จากข้อมูลที่นัททราบมาก็คือเขาจะมา จัดงานนะคะ เฉลิมฉลองกันที่นี่นะคะ และนี่ก็คือประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้กับ สถานีรถไฟนะคะ ท่านผู้ชมเดินเข้ามาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็สังเกตขวามือ ท่านผู้ชมก็จะเจอเนี่ยค่ะ แผนที่นะคะ บอกก็คือเมื่อสักครู่นี้เราก็มาถึง ตรงนี้กันนะคะ สถานีตรงนี้นะคะ Croix de Berny นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ข้ามมายังฝั่ง parc นะคะ แล้วก็แต๊ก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 นะคะ ก็คือเดินมา ตรงนี้เข้ามาตรงประตูเมื่อสักครู่นี้ที่นัท ถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็จะเจอ ร้านอาหารนะคะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปก็แวะซื้ออาหารได้นะคะ มีเครื่องดื่มนะคะ มีป๊อปคอร์นนะคะ มีไอศกรีมนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นแม่น้ำนี้ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมก็เดินเลาะเลยค่ะ แต๊ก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 นะคะ แล้วก็จะมาเจอตรงนี้ บริเวณนี้ก็คือจะเป็นบริเวณดอกซากุระนะคะ ที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค ท่านผู้ชมสังเกตป้ายนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะไปทางซ้ายนะคะ สวนสาธารณะที่นี่นะคะ ก็จะมีชาโต้นะคะ แล้วก็มีสวนน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีที่ออกกำลังกายนะคะ มีสวนดอกไม้สวยๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะท่านผู้ชมนัดก็พาท่านผู้ชมมาชม park หรือว่าสวนสาธารณะนะคะ ที่นอกเมืองปารีสกัน นะคะ สวยมากๆเลย ช่วงนี้ก็อากาศช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะอากาศเย็นนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดกับหนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าชาโต้นะคะ ทางเข้าสวนสาธารณะนะคะ บรรยากาศในนี้นะคะก็จะร่มรื่นนะคะ การออกแบบการตัดกิ่งต้นไม้ก็จะเป็นแนวเดียวกันสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาโต้ นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดนะคะ ก็คือปิดอยู่เพราะว่าเป็นช่วงโควิด นี่ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือชาโต้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมี ชาวฝรั่งเศสมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่นะคะ